เรียนท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรี และท่านผู้บริหารหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ท่านผู้บริหารสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทย สื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะ วันนี้รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในงานแถลงข่าวความร่วมมือ ระหว่างผู้บริหารของหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ กับผู้บริหารของสมาคมด้านกีฬา ที่เรามารวมตัวในที่นี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายของวงการกีฬา ที่เราได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการที่จะต่อยอดวงการกีฬา ก็ต้องเรียนว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการพัฒนาวงการกีฬาและการส่งเสริมกีฬา ซึ่งในเรื่องของกีฬานั้นก็เป็นหนึ่งในนโยบายของรัฐบาล ที่เราอยากให้มีประชาชนคนไทยนั้นได้มีการส่งเสริมในเรื่องของรณรงค์เรื่องกีฬา ไม่ว่าจะเป็นการตื่นตัวเรื่องของการ เข้าไปเข้าใจในวงการกีฬา และการพัฒนาเยาวชนไทยระดับชุมชนจังหวัด และสุดท้ายก็คือการพัฒนาเยาวชนที่ก้าวไปสู่เวทีโลก นี่คือสิ่งที่เจตนารมณ์ของรัฐบาลที่อยากจะเห็น เพราะว่าไม่เพียงแค่กีฬาที่จะเป็นช่วยการเสริมสร้างสุขภาพ สอนให้คนรู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย กีฬายังเสริมให้กับประชาชนและเยาวชนของไทยนั้นได้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ในการฝึกฝน ห่างไกลจากยาเสพติด และที่สำคัญเป็นการสร้างความสามัคคี ปรองดองและความรักกันของคนในชาติ นั่นก็จึงเป็นบอกว่าทำไมกีฬาถึงมีความสำคัญ และทำไมวันนี้ก็เป็นคำตอบแล้วว่าวงการกีฬานั้นได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชน อย่างเข้มแข็งในครั้งนี้ก็คงจะเป็นคำตอบสำหรับนักกีฬาเยาวชนทุกท่านที่จะได้มีโอกาสได้ร่วมทำงานกับทุกภาคส่วนอย่างแท้จริง เพราะถือว่าทุกท่านนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้ที่จะมาฝึกฝนกีฬา แต่ท่านเป็นตัวแทนและเป็นความภูมิใจของประเทศชาติที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัด สร้างชื่อเสียงให้กับวงการหรือทางสมาคมหรือแม้กระทั่งประเทศไทย อันนี้ก็คงเป็นภารกิจที่สำคัญที่เราจะช่วยกันในการที่จะสานต่อ ก็ต้องเรียนว่าการพัฒนาวงการกีฬาให้เป็นเลิศนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย เพราะต้องใช้เวลาแล้วก็กิจกรรมความอดทนในการฝึกฝน หลายคนบอกว่าหลายๆกิจกรรมอาจจะเห็นผลได้ทันที แต่สำหรับกิจกรรมของการกีฬานั้นก็เหมือนการปลูกต้นไม้ที่ต้องปลูกดอกออกผลตั้งแต่เมล็ด ถ้าเมล็ดดีต้นกล้าดี ก็สุดท้ายก็จะเจริญงอกงามในสิ่งที่ดี ดังนั้นก็ต้องขอชื่นชมนะคะ ผู้ที่อยู่ในวงการกีฬาว่าไม่ต่างกับวงการศึกษาว่าต้องมีความอดทน แล้วก็ความมานะอุตสาหะ และแม้ตัวนักกีฬาเองก็ต้องใช้ความเสียสละความอดทนในการที่จะฝึกฝนแข่งกับตนเอง และยังต้องแข่งกับสถิติต่างๆ อย่างตลอดเวลานี่ก็เป็นสิ่งที่น่ายกย่องและชื่นชมค่ะ ก็ในส่วนของรัฐบาลเองก็คงมีงานหลายๆอย่างที่ต้องร่วมกันทำกับทางด้านของสมาคมทุกสมาคมในการที่จะช่วยกันเตรียมพร้อมความพร้อมให้แก่นักกีฬาหรือบุคลากรต่างๆของทั้งภาครัฐและสมาคมเพื่อให้ได้มีการฝึกฝนความรู้ความชำนาญ นอกจากตัวนักกีฬาเององค์ประกอบสำคัญไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีต่างๆ ทักษะการเรียนรู้ที่เป็นการเสริมความรู้องค์องค์ความรู้ใหม่ๆ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ก็ควรจะให้การสนับสนุนและร่วมกันในการที่ให้เกิดความรู้และเทคโนโลยีต่างๆ ให้กับวงการกีฬามากขึ้นและนอกจากนั้นในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ ก็มีความจำเป็นที่จะต้องมีความสะดวกและความเตรียมพร้อมในการที่จะพร้อมที่จะฝึกฝน แม้ทั้งเรื่องของสาธารณสุขดิฉันเองก็ได้มีโอกาสได้ไปดูงานสาธารณสุขต่างประเทศก็จะเห็นว่า เขามีการดูแลนักกีฬาอย่างดีนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สิ่งที่อยากเห็นว่าเออการที่เราเองใช้วงการในเรื่องของสุขภาพสาธารณสุขต่างๆก็เป็นส่วนหนึ่งในการเสริมความแข็งแรงของนักกีฬาและบุคลากรของเรา ก็เรียนว่านโยบายของรัฐบาลยืนยันให้การสนับสนุนกับวงการกีฬาทุกประเภทแล้วก็จะเห็นว่าจากการจัดสรรงบประมาณต่างๆเราก็เริ่มมีการจัดสรรในเรื่องของงบประมาณให้กับการวงการกีฬามากขึ้นแต่ก็ต้องเรียนว่าการกีฬานั้นก็ไม่เพียงพอนะคะก็เลยเป็นที่มาของการที่ได้รับความร่วมมือจากภาครัฐและรัฐวิสาหกิจในการที่ผลักดันให้เกิดโครงการนี้ในนามของรัฐบาลก็ขอชื่นชมนะคะสำหรับโครงการในการสนับสนุนกีฬาจากภาครัฐรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนที่มารวมตัวในที่นี้แล้วก็โดยเฉพาะต้องขอขอบคุณท่าน รองนายกรัฐมนตรีทั้งสามท่านและท่านรัฐมนตรีช่วยและท่านวิมลแล้วก็นายกสมาคมกีฬาทุกท่านแล้วก็ภาค รัฐวิสาหกิจภาครัฐ ที่ทำให้ความสำเร็จวันนี้เกิดขึ้นเพราะลำพังแค่รัฐบาลคนเดียวก็คงไม่สามารถที่จะได้รับความร่วมมือร่วมใจความสำเร็จแบบนี้นะคะในการที่ทำให้วงการกีฬาได้มีการต่อยอดความแข็งแข็งแรงและเข้มแข็งต่อไปแล้วก็ขอให้พลังที่เราได้รวมกันในวันนี้เป็นพลังกลับไปให้กำลังใจกับนักกีฬาของเราที่เราจะได้มีสร้างเยาวชนที่จะสร้างชื่อเสียงและวงการเข้มแข็งให้กับวงการกีฬาแล้วก็ประเทศไทยต่อไปค่ะก็ถือโอกาสนี้ขอขอบคุณแล้วก็ ขอถือโอกาสร่วมกันในการที่จะเปิดโครงการนะคะในการพัฒนากีฬาของประเทศชาติ และก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงครับและโอกาสนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีและก็ท่านผู้มีเกียรตินะครับรวมทั้งตัวแทนจาก สิบสี่ รัฐวิสาหกิจนะครับได้กรุณาถ่ายภาพร่วมกับท่านนายกรัฐมนตรีขอกราบเรียนเชิญครับ